จ้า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  ไอ้ย ไอ้จ้า หนูตรงกีตาร์เตะ เจอยังเจอยัง เอาไอ้หมาเหี้ยเดี๋ยวไม่มีช่างนะมึง ฮะ เจอเปล่าไอ้หมาขี้เลื้อน แม่ไม่เอาแล้ว ซื้อมันตั้ง 4,500 ใช้ประโยชน์หาอะไรไม่ได้เลย อยู่นี่หนีออกไปเที่ยวไม่ได้
อาเจเจ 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 อาเจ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  เจเจอาเจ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  อาเจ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  อาเจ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  อาเจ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 
เจอไม่ได้ชัก ฮะ
โอ้ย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  โอ้ย เจเจเจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาเจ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  อาเจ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  อาชักกี้ชักกี้ชักกี้ เอ้า โอ้ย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 มุดมุดมุด
ขนมึงจะขึ้นไหมเนี่ยชักกี้ฮะ
จับใครจับใคร
ไอ้หมาเหี้ย โอ๊ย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 เกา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 
อาจีจี จีจี จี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  จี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 เกาหูเกาหู ชักกี้ชักกี้ชักกี้ ชักกี้ชักกี้ชักกี้ ชักกี้ชักกี้ชักกี้
ชักกี้ไอ้หมาขี้เลือด
ชาเกะ
ดี อ๋อเป็นผิวหนังครับ เป็นโรคผิวหนัง เอา อะไรล่ะจี้จี้ เหม็นเน่าว่ะจีจี้เนี่ยเหม็นเน่าว่ะจีจี้เหม็นเน่าว่ะจีจี้อ่ะ จีจี้ไม่เข้าบ้านยังอีกไม่เอามานี่
โอ้ยจ้อยจ้อยโอ้ยจ้อยจ้อยโอ้ยจ้อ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 ย
น้องจะมุดพ่อทำไมนะฮะจีจี้ เพื่อนอีแทดมัน แทดไม่อยู่แล้ว ชักเก้ปัง ปังก่อนเร็วปังก่อน ไหนปังพ่อดูเลยเร็วไม่เอาปัง ปัง แหม ชักเก้ปังปัง ชักเก้ปังเร็วปังก่อนเหมียว
จะไป อาจจะไปเฮ้ยเฮ้ย
ชักเก้ปังปังก่อนเร็ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นั่งลงนั่งลง ปัง ปังก่อนปัง ปังก่อน <laughs> จะเล่น
มันจับขายมากเลย
เอาเจอยังลูกเจอยัง
โอ้ยโอ้ย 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 โอ้ย อาจจะไปจะเฮ้ย เฮ้ย อาจจะเฮ้ย
นอนลง นอนลงนอนลงไม่นอนก่อนเร็วนอนก่อน แจ็คกี้นอนก่อน
โอ้ยขี้เล่นขี้เล่น
นั่งลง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 ไม่เล่นไม่เล่นนั่งลงก่อน เดี๋ยวนั่งลง ชักกี้ นั่งลง นั่งลงเดี๋ยวเร็วปังก่อน แมวเดี๋ยวค่อยเล่นปังก่อนเร็วปัง <laughs> ปังก่อนเร็ว ชักกี้ ปัง เร็ว ปัง แมวเร็วเร็วจี้
นี่อย่างวะ ฮะ นี่อย่างวะไม่ใช่
เอา มันไม่มีแล้วลูกมันไปแล้วไปแล้ว มันไปแล้ว จิ้งจกมันไปแล้ว ครับ ครับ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  พอละพอละ พอไปทำงานต่อละ ทาเกะ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เร็วเร็วนั่งก่อน จะไปให้ มันไม่มีแล้วปั้งก่อนเร็วปั้งก่อน ปั้ง อีวายร้าย